สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ ซึ่งเป็นแกงกะทิเป็นแกงคั่วนะ แล้วก็ใช้เป็นเครื่องแกงใต้ แล้ววันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆ เมนูนี้ข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ แล้วจะมีวัตถุดิบอะไรบ้างเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือกะเพราค่ะกะเพราแอดมินใช้เป็นกะเพราที่ปลูกเองนะคะกะเพราที่บ้านค่ะ ก็จะใบเล็กๆหน่อยค่ะ จากนั้นก็จะนำมาเด็ดค่ะ เด็ดเสร็จก็นำไปล้างให้สะอาดนะ ต่อไปก็คือเนื้อไก่ เนื้อไก่แอดมินใช้เป็นเนื้อของไก่ที่มีหนังสีเหลือง เขาเรียกอะไรอะไก่เหนียวเหรอ แต่ไม่น่าจะเป็นไก่บ้านนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนื้อจะไม่เหนียวนะ ต่อไปค่ะใช้เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ก็หั่นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำไปล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือเครื่องแกงค่ะ ต่อไปก็คือพริกชี้ฟ้าใช้1เม็ดแล้วก็หั่นแฉลบมาเรียบร้อยแล้ว ในส่วนเครื่องแกงใช้เป็นเครื่องแกงเผ็ดใต้ค่ะ สะดวกซื้อซื้อสะดวกตำก็ตำนะ ต่อไปค่ะมาเริ่มแกงแอดมินใช้เป็นหัวกะทิอยู่ที่250มิลลิลิตรนะคะ ml ค่ะ จากนั้นก็จะตั้งด้วยไฟอ่อน ใช้เวลาอยู่ที่ 5 นาทีเพื่อให้กะทิแตกมันได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ตัดภาพมาที่ครบ 5 นาทีแล้วใส่เครื่องแกงลงไป เครื่องแกงวันนี้ก็ใช้อยู่ที่ 2 ขีดหรือว่า 200 กรัม จากนั้นก็ละลายเครื่องแกงให้เข้ากันกับน้ำกะทิค่ะ ตรงนี้ก็ใช้เป็นไฟอ่อนนะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะแตกมันนะคะ ระดับไฟก็ยังเป็นไฟอ่อนแล้วก็คนอย่างนี้ไปเรื่อยๆสังเกตการแตกมันของกะทิค่ะ จากนั้นก็รวบรัดตัดภาพมาที่กะทิแตกมันแล้ว แตกมันแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีน้ำมันลอยขึ้นมา ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไป และตอนนี้ค่ะ จากระดับไฟที่อ่อนให้ปรับเป็นไฟแรงเลยค่ะ มีหัวกะทิแล้วก็จะต้องมีหางกะทิด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หางกะทิลงไป แล้วก็เช็คปริมาณของน้ำแกงนะ แอดมินก็จะเอาปริมาณของน้ำแกงประมาณนี้ค่ะ ต่อไปก็ใส่หน่อไม้ลงไป จากนั้นต่อด้วยเรามาปรุงรสชาติใส่น้ำปลาลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ จากนั้นก็ชิมค่ะ ถ้าขาดอย่างไหนก็เติมอย่างนั้นค่ะ ถ้าอ่อนเค็มก็เติมเกลือหรือว่าเติมน้ำปลาลงไปก็ได้ และต่อไปก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไป จากนั้นก็ตั้งแกงไปสักประมาณสัก5นาทีค่ะ เมื่อครบเวลา 5 นาทีแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ใบกะเพราลงไป บางคนก็อาจจะใส่เป็นใบโหระพานะคะ แต่แอดมินชอบที่จะใส่ใบกะเพราค่ะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ให้ใบกะเพราสลดลงไปค่ะ ใบกะเพราสลดลงไปแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือไม่ต้องเอาไว้นานนะ แกงของเราก็เสร็จแล้วปิดแก๊สค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงคั่วไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ